เอาละนี่ก็คือจุด จุดหนึ่ง ที่เก็บกักน้ำ ในส่วนที่เป็น แถวแถวเทือกเขาภูพานนะครับ จังหวัด สกลนครต่อจังหวัด กาฬสินธุ์ก็แล้วกันเนาะ แถวแถวกุดบากกุดบากอำเภอกุดบาก นะครับ ก็เรียกกันว่า เขื่อน น้ำพุงนะครับ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยฮะน้ำน้ำดูดูทั่วๆไปบ้านเมืองเราเวลาเนี่ยน้ำ ก็เหลือน้อยเต็มที ดูไปแล้วก็น่าสลดใจเหมือนกันนะครับ นะก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับถ้าหากว่าฝนไม่ตกมา ในฤดูกาลนี้แล้ว ก็เชื่อเหลือเกินว่าความเดือดร้อนในเรื่องน้ำนี่จะมีมากมายมหาศาลนะครับ ในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้น กับแผ่นดินสยามแห่งนี้ ก็เลยตั้งหน้าตั้งตาในการที่จะทำให้ฝนตก นะในฤดูร้อนโดยการผ่าน วิชาฟิสิกส์เครื่องมือสองอย่างเนี่ยครับคอยดูท้องฟ้าครับจะเห็นได้ว่ามันสลัวแล้วครับ ไม่ถึงกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับมันจะเริ่มสลัวก่อนครับฟ้าหลัวฟ้าหลัวฟ้าสลัว หลายวันเข้ามันจะก่อตัวเป็นเมฆเลยครับแล้วตกลงมาเป็นฝน แค่นี้เองมันหลักการง่ายๆนะ ก็อยากจะเห็นในเรื่องของภูมิประเทศในส่วนนี้ครับ ทั่วๆไป เห็นแล้วอย่าวิตกอกกระเพื่อมกันแล้วกัน เพราะว่า เป็นที่รู้ๆกันอยู่ นะค่อยๆปรับตัวครับคนที่ใช้น้ำมาก ก็ลดน้อยไปหน่อยก็ดีครับ แต่ถ้าหากว่าจะห้ามเกษตรกรไม่ให้ใช้น้ำแล้วก็ ผมว่าใจขาดก่อนนะ เอาไงก็ตามตกมาเยอะฝนปีนี้ให้มันรู้ว่า ไผเป็นไผไปเลยบ้านเรา .tv นะครับอย่าลืม ติดตาม ในเรื่องของแจ้งข่าวสารฝนตก นะ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ตกที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรประเทศไทยทำเป็นคลิปวิดีโอ ประมาณไม่เกิน สี่สิบห้า วินาทีอธิบายความ วันเวลาสถานที่ปริมาณน้ำตก นะ ใช้กล้องแพนโดยรอบให้เห็นหยดน้ำจากหลังคาบ้านจากพื้นดินว่าไป นะส่งเข้ามา ยี่สิบสองจุดเจ็ด ครับ จะได้ รู้ว่าฝนตกทั่วประเทศไทยจริงไม่จริงประการใดครับผมขอบคุณมากครับ